ไอเรื่องคืออะไร ไอเรื่องคือคีย์บอร์ด mechanical อันเก่าของลูเซียนะคะ เนี่ย มามามาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังถึงเหตุสยองขวัญที่เกิดขึ้นนะคะทำไมไอ้เรื่องถึงตายนะคะ ลูเซียไม่ได้ฆ่า แต่ชานมเป็นคนฆ่า เรื่องมันมีอยู่ว่าลูเซียกำลังนั่งทำงานอยู่ แล้วก็กินชานมไปด้วย ปกติเวลาลูเซียกินชานมใช่ไหมลูเซียก็วางแก้วชานมไว้ตรงกลางโต๊ะ แล้วก็ข้างหน้าเป็นคีย์บอร์ด นึกภาพคนพิมพ์งานอะแล้วข้างหน้ามีแก้วน้ำแล้วก็ดูดไปด้วยพิมพ์ไปด้วยทุกคน แล้วทีเนี้ยระหว่างที่ลูเซียกำลังพิมพ์งานอย่างสบายใจเฉิบลูเซียก็แบบว่าไปเข้าห้องน้ำดีกว่า ก็ลุก แล้วเก้าอี้เราเป็นเก้าอี้สำนักงานที่สามารถหมุนได้ 360 องศาใช่ไหมทีเนี้ยพนักพิมพ์มันอะก็อยู่ใกล้กับโต๊ะมาก มันก็เลยแกว่งไปแล้วก็ชนกับแก้วชานมดังเป๊ะ และจังหวะนั้นเองแก้วชานมก็ได้สาดเทลงไปยังคีย์บอร์ดของลูเซียแบบเย็นฉ่ำนะคะ ไม่นะ ไอเรือง ไอเรืองตายแล้ว แม่